คือเหมือนเอาตัวเองเป็นหลักว่าเราชอบชอบทำอะไรชอบ เราทำอะไรด้วยด้วยสายอาชีพแล้วก็ชอบอยู่แบบไหน เราก็เลยเอาไอ้ไอ้สิ่งที่เราชอบพวกเนี้ย มาเป็นแรงบันดาลใจของบ้านหลังนี้ในการตกแต่งแล้วก็การแบ่งพื้นที่เพราะว่าคือพี่ชอบอะไรพี่ชอบสเปซขอแสงเยอะๆ หลังคาสูงเราต้องการจะโชว์ material ของของตัวมันเองคืออยากโชว์ปูนก็ไม่ต้องทาสีอยากโชว์เหล็กก็เอาเหล็กมาทากันสนิมนิดหน่อยแล้วก็อยากโชว์ไม้อยากโชว์พื้นอะไรเราก็อยากจะคืออยากมันแสดงให้เห็นถึงว่า material นี้มัน มันสวยยังไง ขอให้มันได้โชว์อะไรอย่างเงี้ยคือ อิฐ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองที่เขาก่อปูนที่เขาฉาบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเรารู้สึกว่ามันเหมือนงานศิลปะ คือเขาใช้สมาธิมากในการก่อสร้างหมายถึงคนที่ผสมปูนโบกปูนเนี่ยนะคือ พอเวลาเขาฉาบเสร็จหรือเวลาเขาก่อเสร็จเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันสวยแบบเนี้ย เขาจะตั้งใจให้มันเนียบแบบนี้หรือเขาตั้งใจให้มัน เรียบร้อยแล้วแล้วแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยคือ คือเราก็เลยชอบเราก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้เลยนะไม่ต้องไปทำให้มันเนียบกว่านี้คือถ้าเขาก่ออิฐ ก็ไม่ต้องไปก่อเหมือนหนังว่ามันจะโดนโชว์ ก่อให้เขามีความรู้สึกว่าก่ออิฐแบบนี้ แข็งแรง ไม่พัง ไม่มีฟองอากาศเนียบอันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าไอ้ความ work ของมันน่ะนั่นน่ะคือความสวยงาม คือไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมันแล้วคือพอเราคุยกับช่างว่า ความสวยแบบเนี้ย เรารับได้มันไม่ได้ เอียงมันไม่ได้เป็นรูโหว่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเริ่มสนุกกับ กับเราเวลาเขาทำเขาก็จะรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยสวยเราก็อืมสวย มันก็เลยเหมือนเป็นการสื่อสารแล้วก็การเห็นทุกกระบวนการแล้วก็การที่พี่มองมันเป็นงาน มันเหมือนมันมันเป็นความตั้งใจซึ่งมันกลายเป็นงานศิลปะ เอออันนั้นนะที่เลยปล่อยมันไว้แบบนี้ คำว่าบ้านของพี่คืออ่า สเปซที่เรา รู้สึก มันเป็นเรามากที่สุดเพราะว่าบ้านมันก็คือ มันน่าจะเท่ากับบ้านเท่ากับตัวคุณอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันคือเหมือนบ้านมันก็มันก็คือสเปซที่เราอยู่เรา รู้สึก สบายใจสบายตัวมากที่สุดอยู่กับสิ่งที่เรา ชอบที่เรารัก ออยู่กับ หมาที่เรารักหรืออยู่กับครอบครัวที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้ามองไปรอบๆก็จะเจอเหมือนหนังสือที่เราเลือกมาให้อยู่ในบ้านเราหรือของที่เราชอบ คือเหมือนทุกอย่างเราเห็นแล้วเราจะรู้ว่าทุกสิ่งอย่างอะ มายังไงไปยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็มาอยู่รวมกันมันก็เลยเหมือน เหมือนบ้านเท่ากับเราอะ เท่ากับตัวของคุณอะไรเงี้ยอืม